สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ชาวกันย์จะเป็นผู้ที่เกิดช่วง 17 กันยายนจนถึง 16 ตุลาคมนะคะ ชาวกันย์เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง และไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวกันย์เป็นพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจากไพ่ให้ชาวกันย์ 10 ใบค่ะ โอเค เรามาดูกันเลย ชาวกันย์นะคะ 2 อาทิตย์นี้นะคะ 2 อาทิตย์ของ 2 อาทิตย์หลังของเดือนตุลาคมนะคะ เหมือนคุณ ยังไม่ค่อย พอใจกับสภาวะที่เป็นอยู่หรือเปล่า ชาวกันย์นะคะ ในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะ คุณจะ เป็นช่วงที่เหมือน คุณกำลังหา อะไรให้กับตัวเองอ่ะเหมือนกับหาคำตอบให้ตัวเองนะคะ เหมือนไม่ค่อยพอใจกับสภาวะที่เป็นอยู่ แต่มันจะเป็นแค่ช่วง2อาทิตย์เนาะ แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยเขาก็ มองว่าคุณเก่งนะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนทำงานได้ดีนะคะ ถ้าเอาเรื่องงานนะ เรื่องงานเนี่ยให้ระวังเรื่องของ ลูกน้องนิดนึงนะคะ ลูกน้องการสื่อสารกับลูกน้องเนี่ยบางครั้งช่วง2อาทิตย์นี้เหมือนกับคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ เหมือนเขาพูดอะไรมาเราก็ฟังไม่เข้าใจ เหมือนเราพูดอะไรไปเขาก็ฟังไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะ ก็จะมีการ ขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ทางแก้ก็คือให้ใจเย็นนะคะ ใจเย็นแล้วก็เราลองคิดกลับกันว่าถ้าเราเป็นลูกน้อง เราต้องการให้หัวหน้าอธิบายยังไง หรือถ้าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็แล้วแต่นะคะ เรารับคำสั่งมาเนี่ย เราต้องการที่จะ บอกกับทีมเนี่ย เราก็ต้องมานั่งคิดว่า เราเนี่ยเป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราต้องเริ่มจากศูนย์นะคะ เริ่มจากศูนย์แล้วก็ค่อยๆป้อนข้อมูลเข้าไป เพราะฉะนั้นการพูดหรือจะอธิบายอะไรก็พูดเป็น step นะคะ คิดเป็น step มันก็จะค่อยๆออกมานะคะ เรียงลำดับความสำคัญของการถ่ายทอดก่อนเนาะ มันก็จะช่วยได้นะคะ ส่วนในเรื่องของ หัวหน้างานนะคะ หัวหน้างาน2อาทิตย์นี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เขาหนักแน่นและให้ความยุติธรรมกับคุณได้ดีนะคะ ลูกค้าเองก็ให้การสนับสนุนนะ เป็น ลูกค้าเนี่ยถ้าช่วง2อาทิตย์นี้ถ้าคุณจะไปหาเขาเนี่ยคุณต้องใช้ความ ถูกต้องใช้เหตุใช้ผลเยอะนะคะอย่า ไปใช้ อารมณ์นะคะ ช่วงนี้ลูกค้าเขาไม่ได้มีอารมณ์เขาเรียกอะไรอารมณ์พิศวาสอยากจะซื้ออะไรกับคุณ ถ้าเขาจะซื้ออะไรกับคุณเนี่ยเขาจะใช้เหตุและผลว่าทำไมเขาต้องซื้อด้วยอันเนี้ยมันซื้อแล้วมันดีกับเขายังไง คุณต้องหักล้างตรงนี้ให้ได้นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อมาในเรื่องของ อุปสรรคที่คุณคาดหวังนะคุณคาดหวังว่า คุณอยากเจอมิตรภาพใหม่ๆ คนดีๆที่มีเข้ามาแล้วก็สามารถ support เงินให้คุณได้ด้วยเนาะคุณก็ต้องการลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสจะได้เจอไหม ก็ถ้าเจอใน2อาทิตย์นี้นะคะ คนคนนี้ก็จะสามารถที่จะ ช่วยเหลือหรือว่าให้โอกาสทางการเงินคุณได้เนาะแล้วก็ลูกค้าถ้าเกิดคุณพยายามไปหาลูกค้าภายใน2อาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้น2อาทิตย์นี้ให้รีบขยันอย่าทำตัวแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ปลื้มกับผลงานตัวเองที่ผ่านมาแล้วก็เลยแบบช่างมันไม่ทำแล้วฉันไม่อยากแล้วฉันไม่ชอบแล้วอย่าไปท้อแท้กับมันนะคะ2อาทิตย์นี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอลูกค้าที่ดีลูกค้าที่น่ารักแล้วก็มีเงินกำลังซื้อที่จะ support คุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้รีบลุกขึ้นแล้วออกไปทำงานนะคะงานที่ทำของคุณมันเป็นงานที่คุณถนัดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ ต้องทำอะไรเยอะนะคะแต่ว่า บางสิ่งบางเรื่องในช่วง2อาทิตย์นี้คุณอาจจะต้องหาข้อมูลนิดนึงนะคะศึกษาข้อมูล ตรงนี้ศึกษาทั้งของลูกค้าเองว่าเขาชอบไม่ชอบอะไรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับตัวสินค้าของคุณเองนะคะว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงช่วงนี้โปรโมชั่นมันเป็นยังไงมันดีหรือมันไม่ดีนะคะถ้ามันมีโปรโมชั่นก็เอาโปรโมชั่นไปขายนะคะอย่าพยายามไปกักลูกค้าว่าอ๋อไม่มีเพราะเราไม่รู้เดี๋ยวนี้ โซเชียลมันกว้างนะคะเขาอาจจะมีข้อมูลอยู่ในมือแล้วก็ได้ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรอยู่เขาเพียงแค่จะทดสอบว่าคุณจริงใจกับเขาแค่ไหนว่าคุณจะแจ้งโปรโมชั่นตัวนี้ไหมถ้าคุณขายไปแล้วคุณไม่ยอมแจ้งโปรโมชั่นตัวนี้เขาจะรู้สึกทันทีเลยว่า คุณไม่จริงใจนะคะอย่าให้เขารู้สึกแบบนั้นนะเพราะว่า2อาทิตย์นี้ลูกค้าของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างดีมากถ้าคุณเก็บเขาไว้ได้เนี่ยคุณจะได้ลูกค้าที่เป็น future เป็นลูกค้าที่อยู่ในอนาคตคุณคือเขาจะอยู่กับคุณไปอีกยาวนานเลยนะคะก็ ประมาณนี้ในเรื่องงานนะคะส่วนเรื่องของความรักนะความรักของชาว กันนะชาวกัน ความรักเนี่ย ให้ระวังเรื่องคำพูดกับคนรักนิดนึงนะคะโอกาสขัดแย้งกันมีเนาะแต่ไม่ได้ว่าทะเลาะแบบโอ้โหรุนแรงอะไรนะจะเป็นเรื่องของ ความเห็นไม่ตรงกันนิดนิดหน่อยหน่อยเงี้ยค่ะแบบเธอจะซ้ายฉันจะขวาอะไรเงี้ยก็อาจจะมีขัดแย้งกันนิดหน่อยให้ระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะจะพูดจาอะไรก็ อ่อนหวานนิดนึงนะคะกับคนที่เราเป็นแฟนเนาะโดยเฉพาะถ้าเป็นคุณผู้ชายอ่ะผู้หญิงอ่ะเขาไม่ชอบอะไรที่มัน รุนแรงหรือว่า ดุดันนะคะก็ให้ใช้น้ำเสียงที่มันนุ่มนวลหน่อยมันก็จะช่วยได้นะคะ ต่อมาเรื่องของคนโสดเนาะความรักของคนโสดคนโสดเนี่ย เหมือนช่วงนี้คุณยุ่งอ่ะคุณวุ่นวายอยู่กับงานอยู่กับเงินแล้วก็ คุณยังไม่คิดที่จะมีอะไรตอนนี้เนาะมันวุ่นวายอยู่กับชีวิตเนี่ยชีวิตมันยังไม่ลงตัวในความรู้สึกคุณนะเนาะคุณก็เลยยังไม่อยากจะหาภาระอะไรมาเพิ่มในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะการงานการเงินการเงินทุกอย่างการเงินยังไม่ได้พูดการเงิน เนี่ยนะคะการเงินของคุณเนี่ยมาจากการน้ำพักน้ำแรงนะมาจากการทำงานนะคะมาจาก การทำงานของคุณที่คุณมีความชำนิชำนาญอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้า ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้คุณขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมนะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมันเป็นช่วงจังหวะดีที่ถ้าคุณศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะโอกาสดีๆทางการเงินเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถามว่าติดขัดไหมไม่ติดขัดนะ2 อาทิตย์นี้มีพอใช้พอจ่ายนะคะตามกำลังทรัพย์แล้วก็ตามกำลังงานที่ทำอยู่นะคะเงินมาจากการทำงานล้วนๆนะคะส่วนโชคลาภเนี่ย จะมาจากคนแปลกหน้าหรือมาจากมิตรภาพใหม่ๆนะเช่น โชคลาภนี่ก็มาจากหลายทางเนาะอย่างเขาหยิบลอตเตอรี่ให้เราเนี้ยเราอาจจะถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะก็ลองดูนะคะถ้ามิตรภาพใหม่ๆหรือคนที่เขาเข้ามาแล้วเขาเดินมาบอกเลขหรืออะไรเงี้ยเราก็ลองซื้อดูเนาะหรือเขาอาจจะแบบเดินมาเล่าฝันให้เราฟังแล้วเราได้ยินแล้วก็อาจเราแอบซื้อนิดนึงพ่วงไปกับเขานะคะอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสได้นะคะ เรื่องสุขภาพต่อมาเรื่องสุดท้ายนะคะสุขภาพเนี่ย จะเป็นอะไรไหมไม่มีนะสุขภาพเนี่ยเป็นแค่ให้ระวังเรื่องคำพูดเท่านั้นเองนะคะสุขภาพไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะให้ระวังแค่เรื่องคำพูดคำจาแล้วก็อารมณ์ช่วงนี้จะอารมณ์ร้อนนะคะ2 อาทิตย์นี้จะอารมณ์ร้อนนิดนึงแล้วก็จะวู่วามหน่อยทำอะไรคล้ายๆเด็กนะคะพอเราทำอะไรแบบเด็กๆปั๊บเนี่ยมันก็จะมีโอกาสประทะหรือว่ากระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้เนาะ ก็คือให้ใช้เหตุผลมากๆหน่อยนะคะมีสติเยอะๆก่อนพูดอะไรก็คิดก่อนแล้วก็ค่อยพูดออกไปแค่นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วค่ะ2อาทิตย์นี้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะสำหรับชาวกันนะคะโดยรวมแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะก็ถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์เพราะว่าผู้อ่านจะดูให้แบบ ไม่ยาวนะคะคลิปสั้นๆแล้วก็รัดกุมก็คือดูแล้วก็สามารถ สบายใจแล้วก็ทำงานต่อได้เนาะประมาณนั้นนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะผู้อ่านขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามานะคะแล้วก็ขอให้ชาวกันทุกท่านที่ชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะมีความสุขมีความเจริญทำอะไรคิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการนะคะขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ